สวัสดีครับวันนี้ผม FM Megahertz นะครับจากค่ายสิงห์มิวสิกกันแล้วกันนะครับผมนะครับ ฝากคลื่นนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมเป็นคลื่นแห่งความรักนะครับไม่ว่าคุณผู้ฟังอยากฟังเพลงอะไรครับ ผมขอเข้ามาได้เลยนะครับ เฮ้ยอยากฟังเพลงอะไรมึงอยากฟังเพลงอะไร
ขอฟังเพลงที่ นักร้องเขากำลังฮอตมากครับตอนนี้
โอ้โหเพลงอะไร
เพลงเฟซได้ยังคือเก่าครับ
ว่าแล้วไง
เอาเปิดให้ผมฟังหน่อยครับ
ไม่เอาเพลงนั้นไม่เอา
ไม่เอาหรอครับไม่เอาเพลงนั้น
เอาเพลงอื่นสิ
อ๋อเพลง
เอางี้เพลงที่คุณคิดว่าอยู่ในบ้านสิงห์มิวสิกเขาหน้าตาดีที่สุด
หน้าตาดีที่สุด ผมรู้แล้ว บอโรแมนติก
สวยแล้ว งั้นผมขอจัดให้เลยกันแล้วกันนะครับโพสต์สุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวมันจะขอเพลงอื่นก่อนนะครับโพสต์สุดท้ายกับโบกมือ bye bye กันแล้วกันนะครับผม
เอาเพลงเดียวพอครับ
เราปิดก่อน จริงๆนะไปถ้าเกิดคนมันจะมีความรักมันเปิดยังไงมันก็ติดดิ
ผมว่า สมควรปิดตั้งนานแล้ว
มึงลองเปิดดู ถ้าวันนี้มึงจะไม่มีความรักอะ มึงลองเปิดดู
มันช็อตกูหรือเปล่าเนี่ย
ไป อยากกินด้วยไหม
อะไร กินก็กินเนี่ย
กูเจ็บมือ
ทำไมไม่ซื้อมาสองอัน
ก็มันเรือนเดียว
ดีกูกินเอง
อยากกินด้วยกินด้วยด้วย
บอ
เจ็บมือแหม
เจ็บมือก็เจ็บไปสิก็ไม่ต้องกิน
ถ้าไม่ป้อนกูหอมนะ
อุ้ยเฮีย
ไม่ป้อนกูหอมนะ
หอมอะไร
ถ้าไม่ป้อนหอม
หอมอะไร
ป้อนนี่หน่อย
เอามาเดี๋ยวป้อน
หมักย่องได้บานนี้ ป้อนคำใหญ่ได้บานนี้ ไป
เอากินโอ้โหสุดยอด
อร่อยจังเลย
โอ้กูตกใจปีนเบิดโอ้ เดี๋ยวเราไปติดไว้ตรงนี้ไปที่อื่นนะ
วาดรูปอะไรอ่ะ
ปลาวานนะ
ฮะ
ปลาวาน
วาดแง่ก็เป็นเด้อ
ดูดี
ปลาวาฬเหรอ ถ้าว่าปลาวาฬแล้วก็ต้องวาดฉลามด้วย เอ้าเปื้อนอีกแล้วโถ่
โอ้ยชีวิต เอาไปติด
ไม่เอางี้ เดี๋ยวกูติดปลาวาฬมึงติดปลาฉลามเด้อ
ทำไมต้องติดปลาฉลาม
กูนึกว่าหวก
<laughs> ไอ้ผมรู้
เฮ้ยเราติดไว้ตรงไหนเฮ้ยเราติดไว้ตรงนี้ดีกว่า
ผมรู้แล้วจะติดไว้ตรงไหน
นี่
โอ้ เอาโทษ ดูผิด
มึงตบกูทำไม
เอาเหรอ
มึงไม่เคย
นึกว่าแต่ที่เป็นที่ติด
มึงพลาดแล้วมึงไม่เคยได้ยินในละครใช่ไหม
อะไร
เขาตบแล้วเขาจูบไปนะ
เอาเหรอไปหนี
เขาตบเขาจูบไปนะ
เราติดไว้
ตบอีกทีตบอีกทีตบอีกที่
นี
นี่ไหม
ติดห่างๆกัน
ตรงกลางใจนี่ไหม
ติดห่างๆกันประมาณไปติด
นี่กลางใจกลางใจเอามา
โอ
เอาไป้
ย ชีวิต
เอานี่แหละเนี่ยเอา
เอา
โอ
ไปแล้วคุณบอก
้
โอ้นี่
หัวกบอ่ะ
โอ้เอาปิดโตสิเฮีย่
ค อยๆเดินค่อยๆเดิน
บอดแมนผู้เฒ่าไปต่อ
ค่อยเดิน